เฮ้ย เฮ้ย มึงเป็นใครอ่ะ
นะ
มึงมายืนหน้าบ้านกูได้ไง
หน้ากากทุเรียน
มาผ่าแดกแม่งซะนี่
ตะมุตะมิ
เฮ้ย เดี๋ยวมาดิเนี่ย
อิลีติ
มึงมาแอบฟังเขาเปล่า
มาไม่ได้ยิน
มึงคือใคร
กูเพื่อนมึงไงจำได้เปล่าเนี่ย
เพื่อนกูใครวะ
นี่ไงกู
ใครอ่ะ
กูไง
มึงเป็นใคร
ก็กูไงไอ้แสนคำมึงว้า
โอ้ ไอ้แสนไอ้เอาแล้วเฮ้ย
นี่ ปล่อยกูจะฆ่ามึงเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้แสนอะ
เดี๋ยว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 ไม่ได้แสนคำเมือง
แสนอะไร
แสนคำกล้วย คำกล้วยกูคำกล้วยเองคำกล้วยนะ
คำกล้วย
คำกล้วย
ใช่กล้วยจริงๆป่ะ
ลองคำดูใช่กล้วยไหม
โอ้ กล้วย
ถ้าวันกล้วยขาดแล้วกล้วยอยู่ไง
โอ้กล้วยกล้วยของไผ่กล้วยของไผ่
พี่กอยพี่กอย
พี่ขอโทษ ไปอะไปไปโมโหไงไปโห
ไผ่อย่าโมโหงี้นะกล้วยเสียว
ไม่ต้องกลัว นี่ โมโหไปหน่อยอู้หูตามันฝ้าฟางอะแต่ถ้าเมื่อกี้กูเผลอไปแทงมึงเข้ามึงจะโกรธกูนะ
อืม
ถ้ากูเผลอแทงมึงอะ
อาจารย์งั้นมึงเลือกที่มาเหมาะให้กูดิ้นนานนะ
ทำไมอะ
ให้กลัวเหนื่อย
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย
จะตายแล้วห้ามเหนื่อยไม่ได้
ขอโทษขอโทษ
เออเออ
ตั้งสติละ
เออ
คืนคืนคืน
เออเอาไป
เดี๋ยวคุยกับพ่อก่อน
จ้ะ
ไอ้บ้า
กล้วยเองกล้วย
คำกล้วย
ลองคำดูใช่กล้วยไหม
เออกล้วยยังแข็งเป๊กอยู่เลย
เออ
รอแป๊บ
กล้วยคนเดิมกล้วยคนเดิม
กล้วยเดิม พี่เพลิน เรื่องมาถึงขนาดนี้แล้ว มันคงแก้ไขอะไรไม่ได้ ก่อนไอ้แสงเครื่องมือจะกลับนครธม มันบอกเจ้าว่าอย่างไงบ้าง
พี่แสงคำเมืองบอกกับพิษพาน ว่าจะกลับมารับพิษพานไปแต่งงานจ้ะพี่
โอ้ กลับมารับมึงไปแต่งงานอย่างนั้นเหรอ แต่ที่มันย้อนกลับมานี่มันคือกองทัพ ไม่ใช่กองขันหมากที่จะมารับมึง พิษเพลิน กูอายแทนมึงรู้ไหม เอ้า ไม่เป็นไร ถ้ามันไม่ยอมมารับมึง ไปแต่งงานที่นครธม มันไม่รับผิดชอบในตัวมึงแล้วก็ เดี๋ยวพี่ไอ้ไพเนี่ย จะเข้าสู่นครธมวันนี้ ไปลากตัวมันกลับมาให้ได้ แต่ถ้ามันไม่กลับมากับพี่แล้วก็ พี่จะตัดหัวมัน กลับมาให้มึงดู
พี่ไพเดี๋ยวก่อน
ไอ้ไพ อย่าไป